สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้หนูจะมาเล่นตักจีนะคะ ก็ ตักจีหนูเล่นไม่ค่อยเป็นอยู่เนาะเออให้น้องให้หนู
แล้วที่สี่อ่านเนาะ
แบบ
สี่
ให้น้องให้หนูสี่อันเนาะให้น้องให้หนูไง อ่ะก็จะรวมกันเป็นสี่อันเนาะ
คู่ ก็จะ สอง
ของน้องมีสี่ของหนูไม่มีสี่อ่ะ
เนาะ สองคู่รวมกับ สี่
ก็ ไอสี่อันเนาะเออ
จะให้ดูหนึ่งสองสาม
รู้แล้วใช่ไหม เออก็
และใครรู้บ้างว่าเรามี
เรามีมาเก็บมาเล่นด้วยนะคะมาเก็บ
อะไรเอ่ย
มาเก็บเราเนี่ยเล่นเป็นอยู่นะคะ พอเล่นเป็นเป็นอยู่เนาะ
อ๋อไม่ใช่
โอเค ก็จะมีตักจี้กับ
ก็คือ หมากเก็บนั่นเองนะคะ
อันนี้เนาะแล้วก็จะมีหินลอยฟ้าอยู่เนาะจำได้อะ
ส่วนก็จะเป็น
หิน หลังหนูเนาะ หินลอยฟ้าอยู่ข้างหลังอุ้ยหล่นหยิบก่อน <laughs> โอเค เดี๋ยวจะทำเป็นเบอร์เกอร์แล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาพา มาดูเนาะว่าเราจะทำแฮมเบอร์เกอร์ยังไง
อืม
โอเค
อืมอีอาอูอี
มา มาเลย มาดูเลยนะคะ ใครอยากดูก็กดติดตามด้วยนะ เพราะว่า คนกดติดตามหนูน้อยกว่าคนอื่นอีกนะขอร้องอ่ะ กดเถอะโอเคเดี๋ยว ก็จะ โอเคเดี๋ยวก็จะ ชอบอะไรสักอย่าง โอเคก็จะ
เอ๊ะทำไมหนูขอ
จบแล้วนะคะเดี๋ยวอีกนิดเดียวก็จะจบแล้วงั้นขอลาก่อนนะ
ก่อน
บ๊ายบาย มะมะมะอะมะมะมะอะ
เดี๋ยวหนูก็จะอยู่นะคะบาย